สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง สวัสดีครับ โอ้โห มาดูนะคะ ว่าใครเป็นคนขี่ช้างคนนี้ อะไรนี่ ผู้สมัครอันผู้ใหญ่บ้านพี่ม่านคนใหม่นี่
สสครับเนี่ย
สส
สสสี
สสสีดูค่ะ ดูมีทั้งกางเกงลายสลงกับเสื้ออะไรเนี่ยลายอะไรนี่ โอ้วันนี้จะไปไหนครับ
จะไปขึ้นบ้านใหม่ เอ้า
จะไปขึ้นบ้านใหม่น้องปีใหม่นะคะ วันนี้ ซุ้มน้ำเงินเราส่งตัวแทน บุญส่งไปนะคะ วันนี้ โดยปีควาน หมูแบรนด์นะคะ เป็นคนควานพาบุญส่งไปนะคะ ดูเจ้ากาแฟ คุมด้านล่างนะคะ ลูกพี่แบรนด์คุมด้านบน โอ้ มาสั่งกลางห่มคือแท้ bye bye โชว์กล้องทางนี้หน่อย โอ้โห bye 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 โอ้ เข้ากันมากเลยครับ บุญส่งกับหมูแบรนด์ สมดุลกันหน่อย ถ้าขี่ธันวานี่ควันจะตัวใหญ่กว่านะคะถ้าบุญส่งนี่รู้สึกจะเข้าขั้นมากเลย เราไปดูนะว่า ควานแบรนด์ของเราจะคุมบุญส่งอยู่หรือเปล่า เมื่อไปเจอ เพื่อนๆเดอะแก๊ง น่าจะมากันหลายเชือกนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ ให้มาร่วม ยินดี ขึ้นบ้านใหม่น้องปีใหม่นะคะ พอดีว่าวันนี้เป็นวันที่9นะคะเราถ่ายคลิปไว้ วันนี้เรามีภารกิจ ไป พาพ่อเสกนะคะ ออกจากหลักด้วย เลิกวันนี้เหมือนกัน ก็เลยส่งตัวแทนนะคะ ให้บุญส่งมาแทน เพราะว่าควานเล็กก็ต้องไปเตรียมตัวนะคะ ไปช่วยคุณปู่ด้านบน นี่เราก็เลย ส่งตัวแทนมา <laughs> มาตัวแทนธันวานะคะ โอ้โหสมาชิกก็เยอะ เบิ่งการแต่งตัวเนี่ยเด้อเบิ่งการแต่งตัว โอ้ หมูแบนต้องไปขี่เชือกนั้นน่าจะพอดีนะคะ หนูลายทั้งชุดลายทั้งควาน โอ้ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว ตอนนี้ ไม่เอาถั่วโอ้ ถั่วพอ โอ้ หนีก่อน อ๋อเป็นลุมแต่อัดถั่วพูเลยถั่วพูโดนลุม กาแฟว่าเป็นยัง
ตีกันโลด
เพราะว่าบริการมา
นี่แล้วพวกเขาไอ้
ก็เลย ขู่กันนิดหน่อย
วัยรุ่นตีกันวัยรุ่นตีกัน
กาแฟไม่เป็นไรกาแฟมันมาบ่อยว้ากาแฟนะ เอาในกลองเถอะนะ พูดทำไม โอ้วุ่นวายวุ่นวายนะคะเมื่อกี้ ก็ตอนนี้ช้างที่มาก็มี เลิฟนะคะ เลิฟแล้วก็ โมเม ก็มาแล้วเดี๋ยวตามไปดูบุญส่งกับ หมูเบลนนะคะว่า น่าจะไปเยือน หาสาวๆเนาะตอนนี้กำลัง เป็นหนุ่มดู มีสาวโมเมกับสาวอรไทยนะคะ โอ้ หมูแบนถ้าเปลี่ยนไปนั่งน้องโมเมน่าจะเข้ากันมากนะคะเพราะว่าชุดลายๆเหมือนกัน สี เปลี่ยนขี่ช้างไหม ก็เลยเปลี่ยนขี่ช้างไหมลายๆเหมือนกันน่ะ
นั่นแหละคือกันเลยนะ
เข้ากันเลยน่ะ ไปขึ้นโมเมนี่จะเข้ากันมากเลยนะคะดู โมเมมากับชุดลายสาวคาวบอย หมูแบรนด์มากับชุดลาย ผ้าขาวม้า
เออดีละกังหมเป็นพญาเลยนะเลย
โอ้นี่ที่เขาเอิ้นเป็นกลางห่ม
เออขี้สร้างกังหมเป็นพญาเลยอะ
ยังเด็กอยู่เมบุญส่งยังเด็กอยู่เมจ๋า เก็บอาการหน่อยเม
เขาเรียกว่าขี่สร้างกังห่มเป็นพญาคนนะ
ครับเออ
นี่บอกเป็นเขาเอิ้น
เม
สาวเมรู้สึกจะสนใจผู้บ่าวบุญส่ง
บุญส่งยังเด็กอยู่เม อายุยังไม่ถึง 18เม
ของเราวันนี้มาแบบไม่ได้อาบน้ำนะคะ <laughs> เพราะว่าอากาศหนาววันนี้ ฝนตกโปรยปราย เฮ้กาแฟ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะเราก็ เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้รับชมนะคะว่าวันนี้เรามีภารกิจ ที่จะต้องไปต่อเราจะมอบ หมายงานตรงนี้ให้ควานเต้ยนะคะเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม <laughs> อย่าง
หาย
<laughs> เข้าร่วมกิจกรรมส่วนเราก็จะไปดูแล พ่อพลายคำมีต่อเนาะ ได้รับภารกิจดูแลพ่อพลายคำมี
ให้แล้วครับผู้นี้อูนให้แล้ว
ผู้นี้โอนให้แล้วแล้วก็ไป พาพ่อเสกออกจากหลักนะคะวันนี้เลิกงามยามดี
มาได้ไหม
ก็จะให้ดูบรรยากาศที่นี่ไปก่อนนะคะช่วงเช้า ตอนนี้เด็กแก๊งก็ยังมาไม่ครบอ่ะโมมีไปแล้วค่ะโมมีไปแล้ว
9 ปีนะครับแต่โอ้โหขาเป็นห้ายาวมากนะครับ แม่คุณไปต้อนรับโอ้ไปต้อนรับเจ้าภาพเนี่ย
ตอนนี้เจ้าภาพก็อาบน้ำมาแล้ว เจ้าภาพอาบน้ำมาแล้วค่ะนนน้องปีใหม่ ยังไม่ได้ใส่ชุดนะคะ วันนี้รู้จะใส่ชุดอะไร ส่วนเรามาแบบ บ้านๆนะคะหนุ่มอะไรนะ
หนุ่มสกปรก
หนุ่มสกปรกบ้านๆดูแม้กระทั่งควานก็ใส่ชุดแบบบ้านๆนะคะ
สายอินดี้ครับช้างอินดี้ ช้างอินดี้
แล้ว
คุณย่าโทรตามนะครับ
ยาตัวตามมาเหรอ
ครับ
เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน หนุ่มบ้านๆควานก็บ้านๆ ใส่ชุดลายผ้าขาวม้าเกงสโลงนะคะดู ควานช้างก็ ไม่ได้อาบน้ำ ควานก็อาบไม่ควาน เดี๋ยวถามควานสีก่อน หมู ไปอาบน้ำไหมเมื่อเช้าน่ะ โอ้เข้ากันค่ะเข้ากัน ควานก็ไม่ได้อาบช้างก็ไม่ได้อาบ
ถามที่พวกคุมก็ไม่ได้อาบ
ผู้คุมเช้านี้อาบน้ำยัง
ครับ
ครับ
ครับแต่หมายความว่าไม่ได้อาบครับ
ครับ
ยังครับ
ครับนี่แสดงว่าไม่ได้อาบเหมือนกันนะครับ
บอกว่าไอ้ตอนไปปิดไฟนะครับ บอกว่าหนาวหนาวว่าเปิดพัดลมวูบวูบ
โอ้
หนาวภาษาหยัง
หนาวหนาวแต่ว่าเปิดพัดลมพ่อกันกับอาเบน
ครับ โอ้
อ๋อตอนนี้เจ้าภาพกำลังแต่งตัวอยู่นะคะแต่งตัวแล้ว วางเขายังตรงไหมนะงะ
สีเฮ้ย
ถอยมาถอยมา
แล้วมาพี่นะ มาเลย
กลางล่มขี่ช้างตกลงหนูจะอยู่ที่นี่หรือจะไป
ย่าบอกว่าให้ไปด้วย
ย่าให้งาไปด้วยโอ้
ย่ามาแล้ว
เพราะว่าเราต้องภารกิจไปที่บ้าน20หลังต่อแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลช้างต่อนะคะ
บางทีอาจจะได้ขนมาวันนี้เลยนะครับ
คนมาเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะไปดูแลพ่อพลายคำมียังไงเพราะสาเหตุอะไร
เดี๋ยว เอาสิบล้อเราไปรับมาเลย
โอ้แมงวีต้มหัวเอาลงมาวะทางนั้นน่ะ จับช้างดิ
โอ้ยผมไม่ได้มาซาที่ใหญ่กว่าลูกน้องสิ
ไหน
เฮ้ยยับมาเลยยับมาเลย ตั้งแต่มีมึนจังสี่ผู้เดียวนำ
ปึ๊บโอ้โหดู
อะไรมันอยู่นี่ โอ้ยอย่ามาหนีบขากันสิ
<laughs> ดูชุดดู อ้าวรองเท้าไงอยู่ไหนไม่ใช่อยู่ที่บ้านบอกไปเอามาเลย
พี่จะเข้าไป
ไปวิ่งไปเอารองเท้าไปลูก
มาพี่มา
ทำไมฉันต้องไปแล้วเธอจะไปยังไงเธอไม่ใส่รองเท้า เอาเป็นยังไงครับมากับชุดหนุ่มบ้านบ้าน เปิดมาให้ดูชุดเต็มๆนะครับโอ้โหดู
หืม สิพากันไปเอาน้ำเสกออกก่อน
สิบ่ได้อยู่นะให้จันเตยเขาอยู่
อาจารย์เตยเขามาเบิ่งมาดูเลยแท่นมานี่
วันนี้เราภารกิจต่อนะคะ
เอาออกยางนะ
วันนี้พิธีการก็ยังไม่เริ่มนะคะก็ให้ดูบรรยากาศ
ยางออกปูแปะปูยังไปสิ
ช่วงรอบเช้าไปก่อน
แล้ว มา
เราจะมีภารกิจพาพ่อเสกเดินออกจากกุกหลัก เพื่อที่จะได้อาบน้ำ ถูตัวนะคะ อ่ะสาวโมเมก็เดินไปเดินมาวุ่นทั้งงานนะคะสาวคาวบอย
ผมกินเขาแล้วพี่ มาต้องมาเดี๋ยวผมกินเขาแล้วครับ มาต้องมาเดี๋ยวผมกินเขาแล้ว
โอ้ คือปฏิเสธไว้แต่เราสาวมาให้
อุตส่าห์ว่าถือมาให้แม่เข้ามาเขากินข้าวแล้วเพิ่นว่า
เออ แมนโอ้ปฏิเสธยังไว้เลย
แม่กินข้าวยังนี่
แมนกินข้าวยัง
กินแล้วครับ โอ้ยกำลังคิดแต่นะคิดว่าลืมว่ากินยังบ่กิน
กินแล้วค่ะ เออคิด ว่าเห็นอันอะไรนะเห็นกันยังคิดอยู่
ของหวานเอาไหม เอาไหมจะไปเทใส่ถ้วยให้กิน
มันหรือเปล่านี่
มันแซง
โอ้ห่อใส่ถุงดีกว่าครับจะไปบ้าน20หลัง
เอาไหม
เอาไหมแม่
เอาไหมแม่โอ้
เอาแล้วแต่เออ ขนาดมากินข้าวแล้วนะยังเอาไปก่อนวะ
เอาอะ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับโอ้
อัน
ขนาดตอบว่ากินเขาแล้ว
ถามว่า กินข้าวยังคิดอยู่ได้ว่าจะของกินให้ยังบ่ทันกินจังสิตอบบ่ถูกแล้วนะ
สิตอบมาตอบเพราะว่าอยากกินนะ เพราะว่าเห็นของอันอยากกินนะ
โอ้ย ข่อยคือมักอันนี้เจ้าแท้นี่
อ่ะ แล้วเราก็
อยากได้นั่นแหละเอาเหลือใจ
ให้ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีภารกิจต่อยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่อง
รู้เลยว่าแม่ต้องให้งาไปเอารองเท้าแม่
พลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ